Peter!
We act like we didn't take a lot from The Simpsons. We took a lot from The Simpsons.
เราทำเหมือนเราไม่ได้ดึงอะไรจากพวก The Simpsons มาใช้เลย แต่ความจริงแล้วเราก็เอาจากพวกเขามาเยอะอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นประโยชน์ในตำนานที่ตัวของปีเตอร์ กริฟฟิน คุณพ่อผู้แสนดีแห่งบ้านกริฟฟิน แห่งเรื่อง Family Guy เนี่ยเขาเคยลั่นไว้เมื่อนานมาแล้วครับ ซึ่งจากไอ้ประโยคนี้ที่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ความจริงแล้วพอเราลองย้อนกลับมาดูจริงๆนะครับ เรื่อง Family Guy เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีการทำนายอนาคตได้แม่นมากๆ ไม่แพ้ The Simpsons เลย หรือถ้าว่ากันตามตรงเรื่องทำนายอนาคตเนี่ย Family Guy ถือว่าเป็นผู้ทำนายหมายเลขสองต่อจาก Simpsons ได้เลยแหละครับ ประเด็นคือจำนวนตอนที่มันเยอะมากๆของเรื่อง Family Guy ไม่แพ้ The Simpsons เลยเนี่ย ถึงจะน้อยกว่า แต่ก็มีการทำนายอนาคต แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องราวต่างๆมากมายใน Pop Culture ยุคนี้ ปรากฏว่าไอ้ที่เขาพูดเหมือนพูดลอยๆ หรือว่าอะไรที่มันไม่มีแก่นสารเนี่ย กลายเป็นว่ามันถูกต้องซะอย่างนั้น จนคนหลายคนคิดว่า เฮ้ย จริงๆ คนสร้างอย่างเซธแม็กฟาร์เลนเนี่ยเขาเขียนบทไปมั่วๆหรือเปล่านะ หรือว่าพวกทีมงานของ Family Guy เขาก็เขียนสุ่มสี่สุ่มห้าไป แต่สุดท้ายมันกลับเป็นเรื่องจริงซะอย่างนั้นหรือเปล่า ก็อารมณ์คล้ายๆแบบ The Simpsons แหละ ที่มีการพูดหรือว่ามีการปูเรื่องราวอะไรมากมายที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง คือถ้ามันไม่เกิดก็ปล่อยผ่านไป แต่ถ้าเกิดปุ๊บเท่ากับเรื่องนี้เฮ้ยมันเดาอนาคตได้ อะไรทำนองนั้นเลยครับ และก่อนจะไปรับชมการทำนายของ Family Guy ที่โคตรแม่นมากๆเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก ไม่เคยกดติดตาม ฝากติดตามให้ Tooney Tunes เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ สำหรับเรื่องแรกเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องรวมข่าวฉาวคนดังกันก่อนดีกว่า Family Guy เนี่ยถือว่าโดดเด่นเรื่องการเขียนบท เรียกว่าแซะหรือว่ามีการทำนายอนาคตของคนดังเอาไว้มากมายนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี หรือว่าจะเป็นเรื่องฉาวฮาฮาที่มันยังไม่เกิดขึ้น แต่สุดท้ายหลายๆเรื่องในนั้นมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวพี่เซธแม็กฟาร์เลนกับทีมงานเขาเนี่ยมีวงในอยู่ในนั้นหรือเปล่าถึงได้รู้ข่าวอะไรที่มัน secret ขนาดนี้นะครับ อย่างเรื่องแรกเลยเราจะมาพูดถึงเอเลน ดีเจเนเรสกัน เอเลน ดีเจเนเรสเนี่ยเป็นพิธีกรสายอารมณ์ดีนะครับที่ไม่ว่าจะพูดอะไรเจ๊แกก็จะหัวเราะตลอดเวลา ถ้าใครเคยดูนะครับก็จะเข้าใจ feel นี้ feel แบบรายการทอล์กโชว์อารมณ์ดีบิวให้ดาราทำอะไรตลกตลกฮาฮาแล้วก็จะมีคนดูคอยปรบมือให้กำลังใจกันอะไรทำนองนั้นครับแต่ถ้าว่าในความอารมณ์ดีพวกนั้นเนี่ยทาง Family Guy เขาเคยทำเรื่อง dark ๆเอาไว้แล้วก็คือมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่เอเลน ดีเจเนเรสได้ปรากฏตัวในเรื่อง Family Guy ครับและได้เชิญแขกรับเชิญคนหนึ่งมา แต่ถ้าว่าพอเชิญแขกรับเชิญมาเนี่ยตัวแขกรับเชิญกลับไม่ได้พูดอะไรเลย พอกำลังจะพูดปุ๊บเอเลนก็จะพูดขัดขัดไปเรื่อยๆ ซึ่ง ถ้าว่ากันตามตรงนะตอนนั้นน่ะไม่มีใครเชื่อว่าเอเลนเขาจะนิสัยแบบนี้นะครับ แต่ทว่าภายในไม่กี่ปีต่อมาเนี่ยมีการเปิดเผยจากวงในว่ารายการของเอเลนดีเจเนเรสเนี่ยมีข่าวฉาวเยอะแยะมากมายจากทีมงานครับว่าเธอนั้นข่มขู่ทีมงาน ทีมงานเนี่ยไม่มีความเคารพให้กับเธอแล้ว เพราะว่าเธอเนี่ยก็ไม่ให้ความเคารพกับทีมงานเหมือนกัน อะไรประมาณนั้นก็เป็นข่าวฉาวจากวงในที่สุดท้ายแล้ว มันก็เกิดขึ้นจริงๆ และ Family Guy ก็พูดเรื่องนี้เอาไว้มาตั้งนานแล้วนั่นเองครับไหนจะมีเรื่องวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซียณตอนนี้นะครับที่มีข่าวฉาวกับยูเครนมากมาย ซึ่งจากภาพข่าวที่เราเคยเห็นมาเนี่ยทั้งปูตินแบบโอ้อุ้มหมาแบบน่ารักเลย ภาพพจน์ถึงเขาจะดูเป็นประเทศมหาอำนาจที่น่ากลัวแล้วก็มีความตึงเครียดมากๆเป็นถึงรัสเซียนะแต่จากภาพน่ารักน่ารักที่ปรากฏในสื่อมาเนี่ยหลายๆคนก็เชื่อว่าเฮ้ยจริงๆปูตินเนี่ยก็มีมุมที่อ่อนโยนเหมือนกันนะแต่ทว่าในเรื่อง Family Guy กลับไม่มองแบบนั้นครับมันจะมีอยู่ตอนนึงที่ปูตินโผล่มาเพราะว่าตัวของไบอันกับสตีวีเนี่ยเขาเป็นสายลับแล้วต้องไปสืบนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับรัสเซียและบังเอิญไปเจอกับปูตินเข้าครับแต่ปูตินเนี่ยมาถึงปุ๊บหยิบทั้งปืนหยิบทั้งอะไรมาข่มขู่ทั้งคู่แต่ความจริงแล้วไอ้พวกปืนอะไรพวกนั้นน่ะก็คือเหมือนแบบทีเล่นทีจริงมากกว่าเอาปืนมาจุดบุหรี่อย่างนี้เอาธนูมาจะแขวนนู่นแขวนนี่อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการทำนายอนาคตว่าตัวปูตินเนี่ยเขาชอบข่มขู่มีความทีเล่นทีจริงซึ่งมันก็ไม่มีใครเชื่อไม่ได้มีคนสนใจอะไรขนาดนั้นหรอกมองเป็นแก๊กฮาๆตั้งแต่แรกมากกว่าแต่ที่ไหนได้พอมาเจอปูตินในเวอร์ชั่นที่แข็งข้อกับยูเครนมากๆเนี่ยหลายคนก็ไม่มีข้อกังขาแล้วล่ะครับพี่แกน่าจะโหดจริง สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยข่าวฉาวคนดังเนี่ยคงไม่มีอะไรที่มันดังไปกว่างานประกาศรางวัลที่วิลสมิธขึ้นไปตบหน้าคริสล็อกดังเพี้ยอีกแล้วแหละครับหลายๆคนคงจะคิดว่าเฮ้ยพี่อย่าบอกนะว่า Family Guy เคยทำเรื่องแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้วคำตอบคือมีแน่นอนครับประเด็นคือมันจะมีเดี่ยวไมโครโฟนคนหนึ่งในเรื่องอ่ะขึ้นมาพูดแล้วก็หว่านเสน่ห์ใส่สาวๆในฮอลเพียบเลยแต่ประเด็นคือพี่แกก็หว่านเสน่ห์คนดูไปทั่วถึงจะเป็นสาวๆก็เถอะไอตัวปีเตอร์เนี่ยเขาก็นึกว่าหว่านเสน่ห์ใส่เมียเขาไงแต่จริงเขาหว่านเสน่ห์ใส่คนดูทุกคนนั่นแหละพี่แกเขาก็เลยตัดสินใจเดินขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ต่อยเข้าที่หน้าของเดี่ยวไมโครโฟนคนนั้นซะอย่างนั้นแหละครับอันนี้ก็ถือเป็นการสปอยอนาคตล่วงหน้ามากถึง ยี่สิบ ปีเลยนะครับเพราะว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่วิลสมิธตบคริสล็อกเนี่ยไอ อี พี เนี้ยมัน on air มาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อนแล้ว ถือว่าเป็นการสปอยอนาคตที่มาก่อนการมากๆเลยนะครับถึงแม้มันจะไม่ได้ตรงเป๊ะขนาดนั้นว่านักแสดงเป็นวิลสมิธตบคริสล็อกไม่ได้ตรงขนาดนั้นแต่ว่าเหตุการณ์มันก็คล้ายๆกันก็เป็นไปได้ว่าเรื่อง Family Guy ทำนายอนาคตได้แม่นอยู่เหมือนกันสำหรับเรื่องนี้จริงๆนอกจากเรื่องข่าวฉาวคนดังเนี่ย Family Guy ก็มีทำนายอนาคตไว้หลายเรื่องเหมือนกันที่อาจจะเป็นข่าวที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือเป็นเหตุการณ์ที่มันยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่พี่แก พูดถึงมาตั้งนานแล้ว อย่างตอนนึงเนี่ยมันจะมีตอนที่สตีวีเขากำลังได้เป็นนักแสดงเด็กไง แต่ว่าไบรอันเขามองว่าเฮ้ยมันมีนักแสดงเด็กหลายๆคนเนี่ยที่ลงเอยไม่ดีนะ บางคนถูกดึงเป็นเล่นหนังผู้ใหญ่ บางคนก็ถูกชีวิตรุมเร้าจนต้องปลิดชีวิตตัวเอง คือหลายๆเรื่องไบรอันเขาก็รู้มาว่ามันไม่ดี เขาก็เลยพยายามเตือนสตีวีแล้วก็เอาแผนผังขึ้นมากางให้ดูว่าโอ๊ยมันจะเป็นจุดจบอะไรอย่างนี้ แต่ประเด็นคือให้เราดูคำว่า อาร์ ไอ พี แล้วก็ เอ็กซ์ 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 ให้ดีนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ได้รู้จักแรปเปอร์คนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะคิดว่ามันจะเป็นหมายถึง อาร์ ไอ พี คือตุย ไออีกอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับหนังของผู้ใหญ่ใช่ไหม แต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราลองเอามาเชื่อมโยงกันดูนะครับ เราจะได้รู้จักกับแรปเปอร์ชื่อดังคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงประมาณปี สองพันสิบ กว่าๆ เขาจะมีชื่อว่า เอ็กซ์ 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 Tentacion ซึ่งแรปเปอร์คนนี้เขาดังมากๆนะ แต่ทว่าในปี สองพันสิบแปด เนี่ยแรปเปอร์ชื่อดังคนนี้เขาถูกลอบสังหารด้วยการถูกยิงในรถครับ แล้วคำถามคือมันเกี่ยวกับบนกระดานที่ไบรอันเอาให้ซูวี่ดูยังไง ประเด็นคือไอตอนที่ on air มาเนี่ยที่เขียนว่า อาร์ ไอ พี เอ็กซ์ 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 เนี่ยมัน on air มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ครับ และถ้าเราเอาเหตุการณ์ของแรปเปอร์ที่ชื่อ เอ็กซ์ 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 Tentacion มาเชื่อมโยงกับอันนี้ดู เท่ากับว่าเฮ้ยที่เราเข้าใจว่า เอ็กซ์ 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 ตอนแรกเป็นเรื่องอย่างว่าใช่ไหม แต่พอเราเอามาเชื่อมโยงกับอันนี้ดู อาร์ ไอ พี แล้วก็ เอ็กซ์ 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 มันอาจจะหมายถึงแรปเปอร์คนนี้ที่ Family Guy ทำนายไว้ตั้ง สอง ปีก่อนหน้าที่เขาจะถูกยิงเสียชีวิตก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความตายที่ยังไม่มาถึง แต่ว่าโคตรแม่นแบบน่าขนลุกมากๆเลยแหละครับ มันจะมีตอนหนึ่งด้วยที่คู่หูสตีวี่กับไบรอันเนี่ยเขารณรงค์เรื่องกัญชาเสรีมานานมากๆแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใครเคยดูจะรู้ว่าในยุคนั้นเนี่ยกัญชาเสรีมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่ากัญชาผู้คนจดจำว่ามันเป็นสิ่งมึนเมาใช่ไหม แต่ว่า Family Guy แกมาก่อนการครับ ตัวละครสองตัวนี้เขาผลักดันกฎหมายกัญชาเสรีมาตั้งนานแล้ว แต่ว่ากว่าที่มันจะเข้าสภาแล้วก็มีคนยอมรับกันทั่วโลกเหมือนทุกวันนี้เนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ทว่าสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจนได้ครับในปี สองพันยี่สิบสอง กับเกาะโรดไอแลนด์ประเด็นคือเรื่อง Family Guy เขาทำนายมาตั้งนานแล้วว่ากัญชาเสรีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในอนาคตแน่ๆ และในเกาะโรดไอแลนด์ก็มีการเซ็นสัญญาแบบถูกต้องถูกกฎหมายจริงๆนะว่ากัญชาเนี่ยถูกใช้เพื่อความบันเทิงเพื่อทางการแพทย์แบบช่วยให้คนไข้มีความผ่อนคลายนอนหลับสบายอะไรประมาณนั้นครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะเชื่อมโยงกันไหมที่สตูวี่กับไบรอันเขารณรงค์มาตั้งแต่แรกเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วกัญชาเสรีก็เกิดขึ้นจริงตามคำทำนายของ Family Guy อีกครั้งหนึ่งครับ มันจะมีตอนหนึ่งที่ปีเตอร์เนี่ยเขาได้ไปนอนพักที่อังกฤษครับ โรงแรมเรียกว่าหรูเลยแหละ พี่แกก็เปิดทีวีดูตามปกติ แต่ว่าพอเปิดมามันจะเจอเป็นหนังผู้ใหญ่ แต่ถ้าว่าหนังผู้ใหญ่อันนั้นน่ะ มันมีผู้หญิงกับผู้ชายสองคนที่นั่งพูดคุยกันคุยกันแบบนานมากๆเลยนะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้จบที่ไปทำกิจกรรมอะไรด้วยกันหรือจะเป็นอีกฉากหนึ่งที่แบบโอ้โหอันเนี้ยเกือบจะเข้าด้ายเข้าเข็มแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่ยอมทำกันอยู่ดีอันเนี้ยเหมือนจะเป็นแก๊กฮาๆนะครับว่าเออพอเขาเข้ามาที่ประเทศอังกฤษประเทศอังกฤษกลับไม่ยอมรับอะไรเรื่องพวกนี้แบบเปิดเผยเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นที่มีการเปิดเผยมานานมากๆแล้วใช่ไหมครับจริงๆเหมือนเป็นเรื่องตลกธรรมดาธรรมดานะครับแต่ทว่าในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยประเทศอังกฤษมีการสกัดกั้นแล้วก็ตั้งกำแพงเกี่ยวกับเรื่องหนังอย่างว่าโดยคนที่จะเข้าเว็บอะไรพวกนี้ได้เนี่ยจะต้องยืนยันตัวตนแบบหลายขั้นตอนมากๆว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่สามารถดูอะไรพวกนี้ได้แล้วนะทั้งที่ก่อนหน้านี้ทุกคนสามารถท่องอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูอะไรก็ได้ตามใจชอบแต่ทว่าในปี สองพันสิบเจ็ด อย่างว่าที่อังกฤษมีการสกัดกั้นอะไรพวกนี้ตามคำทำนายของปีเตอร์แบบเป๊ะๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องฮาๆที่ Family Guy ได้ทำนายถูกเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งแล้วในปี สองพันสิบสาม นะครับเรียกว่ามีข่าวเศร้าและก็ข่าวช็อกมากๆเกี่ยวกับวงการวิ่งมาราธอนนะครับเพราะว่าในเหตุการณ์นี้มีคนติดตั้งระเบิดแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมายจากเหตุการณ์นี้แต่ประเด็นคือก่อนปี สองพันสิบสาม เนี่ยในเรื่อง Family Guy มันจะมีตอนหนึ่งที่ปีเตอร์แกไปวิ่งมาราธอนแล้วก็ชนะการวิ่งมาราธอนมาด้วยการโดดร่มชูชีพลงมาแต่ประเด็นคือโดดไม่ว่าพี่แกดันเผลอไประเบิดทุกคนที่อยู่ที่นั่นจนตัวเองกลายเป็นผู้ชนะด้วยเหตุการณ์มันคุ้นๆไหมครับและถึงมันจะเป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ไม่อยากให้มา make fun กันแบบนี้นะครับแต่ว่าเราอยากให้โฟกัสไปที่เรื่อง Family Guy เขาทำนายอนาคตที่ถูกต้องไว้อีกแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮาๆหรือว่าจะเป็นเรื่องเศร้าแต่สุดท้ายเขาก็ทำนายถูกหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ยาวมาจนถึงณตอนนี้เลยนะครับมันจะมีไข้หวัดตัวหนึ่งที่ทำให้โลกสั่นคลอนและก็สั่นสะเทือนมากๆไม่ว่าจะเป็นวงการธุรกิจหรือวงการอะไรต่างๆนานามากมาย โควิด สิบเก้า นั่นเองไอ้โควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยเรียกว่าเป็นไวรัสมรณะก็ว่าได้นะครับที่ทำให้โลกของเราปั่นป่วนมากๆแต่ประเด็นคือไอ้ไข้หวัดเนี่ยในเรื่อง Family Guy เคยพูดถึงมาก่อนแล้วนะครับจริงๆไม่นับแค่เรื่อง Family Guy ก็ได้มีอีกหลายๆเรื่องที่ก็พูดถึงไข้หวัดนี้มาเยอะแยะมากมายแล้วนะครับแต่นี้โฟกัสที่ Family Guy พอมันจะมีตอนหนึ่งที่ทุกคนเป็นไข้หวัดกันหมดคือเรียกว่าตอนแรกยังไม่ได้เป็นกันหมดอะแต่ว่าไอ้ตัวปีเตอร์เนี่ยเขาเป็นตัวตั้งตัวตีที่รณรงค์ไม่ให้ทุกคนฉีดวัคซีนครับและสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นพอไม่ฉีดวัคซีนทุกคนก็ติดไข้หวัดกันหมดสิครับและนั่นก็เป็นที่มาของไข้หวัดระบาดทั่วโลกนั่นเองและใช่ครับปีเตอร์ กริฟฟินแห่ง Family Guy มาก่อนกาลอีกแล้วครับการเปิดเผยว่าตัวละครเนี่ยเป็นเพศทางเลือกหรือว่ามีความเป็นเกย์ในตัวในสมัยนี้ก็ถือว่ามีความเปิดกว้างมากๆแล้วนะครับไม่ว่าเราจะเรียกเขา แอล จี บี ที คิว หรือเรียกอะไรก็ตามสุดท้ายทุกคนก็เป็นมนุษย์เท่ากันใช่ไหมแต่ทว่าเมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะพูดยากในสังคมเราอะนะครับแต่ทว่าเรื่อง Family Guy เนี่ยเขาพูดเรื่องนี้มานานมากๆแล้วนะครับกับไม่ว่าจะเป็นพวกดาราดังหรือว่าจะเป็นตัวละครจาก comics หรือการ์ตูนก็ตามอันนี้เราจะยกตัวอย่างมันจะมีอยู่ตอนนึงที่ ไอซ์แมนฮีโร่จาก X-Men มาปรากฏตัวใน Family Guy ครับ แล้วประเด็นคือไอ้เจ้าตัว Iceman ในเรื่องเนี่ยเขากลับมาบอกภรรยาตัวเองว่าเขาเนี่ยไม่รู้สึกเหมือนเดิมแล้ว เพราะสุดท้ายแล้วเขานั้นเป็นเกย์ที่ชอบเพศเดียวกันครับ ประเด็นคือเรื่อง Iceman เนี่ย Family Guy มีพูดตั้งแต่ปี สองพันหก แล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทาง Marvel เหมือนกันนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วในปี สองพันสิบห้า หรือว่าตั้ง เก้า ปีให้หลังเลยเนี่ย ทาง X-Men มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าตัว Iceman ของเราเป็นเกย์อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไรกันหรือเปล่า แบบว่าเออ Family Guy อาจจะมอบไอเดียว่าอยากจะให้ตัว Iceman เป็นเกย์หรือว่าทาง Marvel เนี่ยแหละเขาคิดมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว คือไม่ว่าจะด้วยยังไงก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว Family Guy ก็เดาอนาคตถูกอีกแล้วล่ะครับอาทีนี้มาถึงเรื่องวงการการเงินกันบ้าง คือเรียกว่า Bitcoin เนี่ยเมื่อสมัยประมาณ สิบ กว่าปีก่อนนะมันยังไม่ได้บูมขนาดนี้เนอะพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรพวกเนี้ยมันยังเป็นที่พูดถึงในกลุ่มกลุ่มเดียวอยู่ แต่ทว่ามันจะมีตอนหนึ่งที่ปีเตอร์เนี่ยเขาถังแตกครับครอบครัวคือถังแตกหมดเลย แล้วพี่แกบอกว่าเฮ้ยเราน่าจะเอาพวกเงินหรือว่าเงินถุงเงินถังอะไรที่เราเหลือเนี่ยไปลงกับบิตคอยน์สิ เดี๋ยวพอช่วงที่บิตคอยน์มันขึ้นน่ะเราจะรวยมหาศาลรวยกว่าเพื่อนเลยนะ สรุปแล้วเป็นไงรู้ไหมครับ สิ่งที่ปีเตอร์เขาลั่นไว้เมื่อปี สองพันยี่สิบ เกี่ยวกับบิตคอยน์เนี่ยณตอนนี้คริปโตเคอเรนซีกลายเป็นสิ่งนิยมสำหรับวงการธุรกิจและก็วงการการเงินมากๆเลยนะครับ ถึงขนาดที่ PayPal เนี่ยมีการให้ทุกคนสามารถชำระเงินได้แบบเป็นคริปโตเคอเรนซีด้วยนะ ก็เรียกว่าลั่นไว้เมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีก่อน แล้วสุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริง Bitcoin มีค่าอย่างมหาศาลเลยแหละครับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบสาม ถือว่าเป็นวันที่โลกของเราเนี่ยได้สูญเสียนักแสดงชื่อดังที่เป็นที่รักของผู้คนอย่างน่าเศร้าเลยนะครับ เมื่อนักแสดงคนนี้ที่ชื่อว่าพอล วอลเกอร์ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันดีแหละครับ เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ และแม้เจ้าตัวเขาจะเคยลั่นเอาไว้ว่าถ้าเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยให้รู้ว่าเขายังยิ้มอยู่อันนี้คือไม่นับว่าเขาเล่นเรื่อง Fast and Furious นะ แต่ตัวเองเนี่ยเขาเป็นคนที่รักความเร็วและก็รักรถอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือการเสียชีวิตของ Paul Walker ที่สะเทือนทั้งโลกเนี่ยมันถูกไปเชื่อมโยงกับเรื่อง Family Guy ครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนที่ Paul Walker จะเสียชีวิตในปีเดียวกันในเดือนเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ มันจะมีตอนหนึ่งที่ Family Guy เปิดเผยให้เห็นว่าตัวไบรอันพี่หมาของเราเนี่ยก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เหมือนกันประเด็นคือตัวไบรอันเนี่ยเขารักรถเหมือนกับไบรอันโอคอนเนอร์หรือว่าตัวละครที่แสดงโดยพอลวอลเกอร์นั่นแหละที่น่าสนใจคือสัปดาห์ก่อนที่พอลวอลเกอร์จะเสียชีวิตไบรอันเขาเสียชีวิตมาก่อนด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เหมือนกันเลยแถมตัวละครเนี่ยก็มีชื่อว่าไบรอันกริฟฟินอีกคนชื่อไบรอันโอคอนเนอร์ทั้งสองไบรอันเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เหมือนกันเป๊ะแถมเวลาก็ไล่เลี่ยกันมากๆอันนี้เป็นคำทำนายที่น่าขนลุกมากๆเลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการทำนายที่แบบว่า อาจจะมีสุ่มสี่สุ่มห้าไปหน่อย แต่ว่าสำหรับอันเนี้ยเป็นคำทำนายที่น่าขนลุกมากๆ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแบบไล่เลี่ยกันสุดๆเลย แถมชื่อตัวละครก็ชื่อเดียวกัน อุบัติเหตุก็เหมือนกัน ตัวละครรักรถเหมือนกัน แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ทาง Family Guy เขารู้ตรงนี้ดีว่า เออ เขาได้ทำนายอนาคตไว้ถูกต้อง และตัวพวกเขาเองอ่ะก็รักพอล วอลเกอร์ไม่ต่างจากทุกคน มันก็จะมีตอนตอนหนึ่งที่ไว้อาลัยให้กับพอล วอลเกอร์โดยเฉพาะด้วย ก็คือฉากฉากนี้ที่มีการขับรถแยกกันไปเหมือนกับ Fast ภาค เจ็ด เลยนั่นแหละครับ และต่อไปนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ เพราะจริงๆ Family Guy มีทำนายไว้เยอะมากๆ แต่สำหรับคลิปนี้ขอพูดถึงเรื่องโรบินวิลเลียมส์ก่อนแล้วกันนะครับโรบินวิลเลียมเนี่ยเป็นนักแสดงชื่อดังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Jumanji หรือว่าจะเป็นเรื่อง Good Will Hunter คือหลายๆเรื่องเนี่ยทุกคนเห็นหน้าเขาคือรู้เลยว่าอ๋อนักแสดงคนนี้เป็นนักแสดงชื่อดังใช่ไหมครับ แต่ว่าในช่วงขาลงของเขาเนี่ยเขามีปัญหารุมเร้ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องการใช้ชีวิต หรือจะเป็นปัญหาครอบครัว แล้วก็ยังมีเรื่องปัญหาสุขภาพอีก คือหลายๆอย่างเนี่ยมันรุมเร้ามากๆ จนในที่สุดแล้ว ปี สองพันสิบสี่ โรบินวิลเลียมส์ตัดสินใจปลิดชีพตัวเองลงครับ แต่ประเด็นคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีตอนหนึ่งใน Family Guy ที่ตัวปีเตอร์เนี่ยเขาไปทำอะไรมาสักอย่าง แล้วเวลาหยิบจับอะไรเนี่ยจะเป็นตัวโรบินวิลเลียมไปหมดเลยเนี่ยจับกาน้ำร้อน จับโต๊ะ จับคนจับอะไรครอบครัวทั้งหมดเนี่ยคือเป็นโรบินวิลเลียมส์หน้าเหมือนพี่แกหมดเลย ซึ่งตอนแรกๆนะปีเตอร์เขาก็ชอบดีหรอกเพราะว่าพี่แกเป็นติ่งโรบินวิลเลียมไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมองหันไปทางไหนก็เจอโรบินวิลเลียมหมดพี่แกก็เลยสติแตกแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ชอบนักแสดงคนนี้อีกแล้ว สุดท้ายมันก็เกิดเหตุการณ์อะไรมากมายครับนำไปสู่ตอนตอนหนึ่งที่โรบินวิลเลียมส์ตัดสินใจปลิดชีพตัวเองลงครับและใช่นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่โรบินวิลเลียมส์ตัวจริงในชีวิตจริงจะตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองลงในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองแหละครับก็ถือว่าเป็นคำทำนายที่ค่อนข้างจะ dark แต่มันก็ตรงเพงแบบตรงเป๊ะมากๆเลยทำให้หลายๆคนขนลุกกับคำทำนายของเรื่องนี้สุดๆ เพราะหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำนายว่าคนคนนั้นจะเป็นประธานาธิบดี หรือคนนู้นคนนี้จะมีนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่า Family Guy เนี่ยจะโดดเด่นเป็นพิเศษ เรื่องการทำนายความตายของคนดังครับ ก็อย่างที่เราว่าไปในหลายๆเรื่องเนอะ Family Guy เนี่ยทำนายเรื่องความตายแบบโอ้โหแม่นจนน่าขนลุกเลยแหละครับ และใช่แล้วครับทุกคนนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรื่อง Family Guy มีการทำนายอนาคตได้อย่างถูกต้องแบบเป๊ะๆเลยนะครับแม้ว่าบางเรื่องหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยพี่แกมันมีตอนเยอะไงมันก็มีการเล่าเรื่องแบบต่างๆนานามากมายที่อาจจะเป็นการสุ่มสี่สุ่มห้าไปบ้างบางคนก็หยิบเรื่องนั้นเรื่องนี้มาพูดแต่ก็ต้องยอมรับจริงๆครับว่าหลายๆเรื่องเนี่ยเราแอบคิดเหมือนกันว่าเซธแม็กฟาร์เลนกับทีมงานเขามีวงในมาหรือเปล่าเนี่ยเพราะหลายๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพูดถึงเรื่องข่าวเช้าใช่ไหมเรื่องนักแสดงคนนั้นคนนี้หรือว่าจะเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพของแต่ละคนซึ่งมันเป็นเรื่องลับๆที่ถ้าไม่ใช่เจ้าตัวหรือว่าเป็นครอบครัวคนใกล้ชิดเนี่ยไม่มีทางรู้เลยแต่ว่า Family Guy เดาถูกซะงั้น เป็นยังไงกันบ้างครับกับคำทำนายของ Family Guy สนุกไหมครับทุกคน ถ้าสนุกนะครับและอยากให้เราทำต่อเรายินดีจะทำมากๆเลยนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์คลิปนี้ให้พวกเราจนถึง หนึ่งพัน ไลค์ ถ้าถึง หนึ่งพัน ไลค์ปุ๊บเดี๋ยวจะรีบทำมาให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องการทำนายของ Family Guy เนี่ยสนุกไม่แพ้ The Simpsons เลยนะ แล้วว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ และสำหรับใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก และยังไม่เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามให้ Tooney Tunes เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ